ผมเชื่อว่าตอนนี้หลายคนอยากกินข้าวเหนียวมะม่วงใช่ไหมฮะนะครับด้วยกระแสที่น้อง Milli นะครับไปออกคอนเสิร์ตเวทีระดับโลก แล้วก็เอาข้าวเหนียวมะม่วงไปทานบนเวทีด้วยนะครับทำให้ตอนนี้ข้าวเหนียวมะม่วงขายดิบขายดีมากๆเลยนะครับ แล้วพวกเราล่ะครับในฐานะ พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ไอเดียนี้มาใช้กับการตลาดได้อย่างไรบ้างนะครับวิธีการนี้นะครับเขาเรียกอีกอย่างเขาเรียกว่า soft power นะครับหมายถึงว่านะครับเราเอาให้คนดังเนี่ยนะครับมาถือสินค้ามาถือ product เราหรือแนะนำ product ของเรานะครับหลายคนบอกเออเฮ้ยมันก็เป็นอีกทางหนึ่งนะนะครับเพราะหลายคนตอนนี้โฟกัสเรื่องของการยิง ad อย่างเดียวฮะยิง ad ยิง ad ยิง ad อย่างเดียวลองเปลี่ยนใหม่ครับแทนที่จะยิง ad นะครับเราไปหาคนดังซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นคนดังระดับประเทศนะครับเพราะมันแพงเกินไป เราสามารถไปหาคนดังใน TikTok ใน YouTube ใน Facebook ได้ครับ ผมไปเช็คราคาแล้วครับถ้ามีผู้ติดตามหลักแสนคนนะครับค่า นี่ฮะซอฟต์พาวเวอร์แบบนี้นะครับค่าการทำ marketing แบบนี้ให้เขาถือของให้ให้เขาพูดถึงให้แล้วแต่ตกลงกันนะครับก็หลักพันบาทเองนะครับดังนั้น เราสามารถที่จะเปลี่ยนมุมมองใหม่จากงบยิง ad นะครับมาลงใน influencer หรือให้คนดังนะครับแนะนำสินค้าให้กับพวกเราได้ซึ่งคนดังนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นดาราอย่างเดียวนะครับตอนนี้มีคนดังหลายคนที่มีคน follow นะครับโดยเฉพาะใน TikTok นี่นะครับโอ้โหหลากหลายคนเลยเกินแสนเยอะมากนะครับแทนที่จะเอางบ หนึ่งหมื่น ไปยิง ad ลองเอางบ หนึ่งหมื่น มากระจายไปสิบคนเลยนะครับสิบ influencer ใน TikTok ผมเชื่อว่าผลลัพธ์ที่จะทำให้คนรู้จัก product เราชอบ product เรานะครับหรือมาติดตามนะครับช่อง product ของเราต่อเนี่ยนะครับมาแน่ๆนะและนี่คือหนึ่งอีกไอเดียหนึ่งครับที่เราสามารถทำนะครับการตลาดออนไลน์ได้มากกว่าการยิง ad ครับถ้าเกิดพวกเราชอบนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามอาจารย์เก่งภูวนัยไว้ด้วยนะครับและที่สำคัญฝากกดแชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ